ใหญ่มาก
เยี่ยมมาก เยี่ยมไหม
เจ็บ
มาสิ
อืม
มาไหม
มาที
มาหยิบมันหน่อย มาหยิบมันมันนาวินหัวใหญ่มาก มันนาวินหัวใหญ่มาก โอ้โห มันนาวินหัวใหญ่ หัวใหญ่ หัวใหญ่หัวใหญ่ อืมอืม อืม อืมใหญ่ไหม หัวใหญ่ไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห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  หยิบ นี่ มาหยิบมัน มาหยิบมันให้ดูหน่อย มาหยิบมันให้เพื่อนดูหน่อยเร็ว เร็วมาหยิบมันให้เพื่อนดูหน่อย เนี่ย เนี่ย หยิบมันให้เพื่อนดูหน่อย โอ้โห หยิบหยิบหยิบ
ตาโดย
เออ อ่า โอ้โห
โอ๊ยไม่
อันนี้มันพันพัน
โอ๊
เกษตรศาสตร์
ยโอ๊ย นี่แน่เหรอโอ๊ย้
โอ เกษตรศาสตร์อ้อ
เนี่ย เนี่ย เนี่ย
นี่อ่ะ
แม่ไม่ให้เนี่ย
โห โหโห
เนี่ย ไม่อ่ะ
นาวินขุดมัน
เฮ้ย
เฮ้ย
แม่
วินขุดมัน
สวัสดี
ครับ
หยิบไม้
เอ้ยหยิบมา อือหือ
อ้าวเนี่ย
หือ
ห้าเนี่ย
อือหือ
อืม
โอ้
ว้าย ไหน